หกองศาห้าองศาครับช่วงในลมแห้งลงมาหา ลมคอยขึ้นไปหก โอ้ย มือ แดงหมดแล้ว
ครับก็สวัสดีครับสวัสดีช่วงเช้าๆพี่น้อง มื้อนี้ก็ พาพี่พาน้องมา ชมเส้นทางนะครับเส้นทาง ไป อุทยานแห่งชาติ ภูเรือนะครับภูเรือ อำเภอภูเรือ จังหวัดเลยนะครับจังหวัดเลย เช้านี้อุณหภูมิอยู่ พื้นราบๆล่างๆเฮานี่ก็ ที่รถวัดได้ก็ประมาณ สิบสององศาเนาะครับสิบสององศาบ่รู้ว่าขึ้นไปข้างบนมันสิหนาวส่ำใด นะครับข้างล่างสิบสอง เปิดเบิ่งอยู่ใน Google หน้าจอโทรศัพท์ก็แปดองศาเก้าองศานะครับประมาณนี้ ไปทางใดล่ะ ทีนี้เนาะ ก็โดนๆมาเทื่อหนึ่งพี่น้องครับเป็นฮู้วัด บ่คล่องเท่าใดนะครับ หลงๆลืมอยู่ทางก็ง้อหน้าง้อหลังอยู่ จาก
อันนั้นคือบัตรหยัง
ภูเรือเมือง จากหน้าเซเว่นนะครับจากหน้าเซเว่นขึ้นมาเนี่ย ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข สองศูนย์หนึ่งมาเนี่ย ไปฮอดภูเรือเขาว่า สี่กิโลนะครับสี่กิโล นะครับ
สี่ร้อยเหมือนกันนะนี่ แถวนี้ถูกนะ
ถึงอาจสิดีก็ถ้าพูดก็ได้
สี่ร้อย แต่ของละสี่ร้อย
เออ บ่แพงเนาะ ครับ เจ้าแพงเจ้าก็บ่ได้แล้ว ภูเรือพันวา กะทางดีพี่น้องทางดี ทางดีอยู่ดอก นะครับ ที่เห็นนี่ล่ะนะครับ จักป้ายหยังเป็นป้ายหยังพี่น้องเอ้ยเฮ็ดให้ คนบ่เคยมานี่มัน สับสนอยู่เด้ป้ายหลาย นะครับ จะสกีเร็วนะครับ สกีเร็ว พุ่นน่ะ แคมป์หยังเป็นแคมป์หยังทางแคมป์โอ้ยจักผู้ใดเขาสิมาตั้งแคมป์หยังเนาะหนาวก็ดอกเข้าห้องน้ำก็ยาก
ขับช้าๆเขาบอก
ฮะ
ขับช้าๆ จะมาค่าประจำขาเข้า
อืม จักบาทล่ะ
ผู้ใหญ่สี่สิบ เด็กยี่สิบ
ลงลงลงไปจ่ายตัวนี้ นั่นเนาะ
ของลุงเฮ้ยนี่ได้คนเก็บอยู่นั่นเลย
เออ เอ้ย
นั่นทุกคน
เด้ออ๋อ
เก็บอยู่ อยากไปลงว่า ที่ขายบัตรค่าบริการ ขายบัตรค่าบริการ คนค่ะ
เด็กน้อยจักบาท
ยี่สิบนะผู้ใหญ่สี่สิบ รถบ่เกี่ยวมั้ง
อ๋อ รถบ่ได้จ่าย
จุคือดีจ้ะมาจุหม่องนึงว่าซั่นเก็บแล้วเก็บอีก
ทางลางหม้องรถนี่ก็เก็บ
อืมอยู่แถวแถวทางเข้ามันไหม
อืม
อ่าลงไปอุทยานหม่องหันน่ะเก็บแล้วเก็บ
อากาศข้างนอกมันหนาวตัวนี้ เพราะอากาศข้างนอกมันหนาวพี่น้อง
โอ้เออเนาะ
ทางขึ้นก็หลังจากผ่านด่านหม้องเก็บเงินมาแล้วก็ทางขึ้นก็บ่เท่าใดดอกพี่น้อง เขาเจ้าบ่มีเวลาเฮ็ดได้บุ เนาะไปอุทยานหม้องใดคือกันนะครับ คนมันเที่ยวบ่เซา งบประมาณก็สิบ่หลายปานใด นะก็ค่อยๆไปนะครับพอไปได้อยู่ดอกส่ำนี้ นะครับ ศูนย์บริการอีกสองกิโล <coughs> อ่า เบิ่งเอานะครับค่อยๆไป ถนนชำรุดเขาเจ้าก็บอกอยู่ขับรถใช้ความระมัดระวังนะครับ
แรงนี่ละที่สิซ้ำ
ถือ ถือว่าเป็นธรรมดานะครับทุกๆอุทยานนั่นล่ะ นะครับที่ผ่านมาเนี่ย เส้นทางก็สิ ทรงดีแต่ทางเข้านี่ล่ะ
มันสูงแฮงนี่ติมีสนนั่น
<coughs> ยิ่งน้ำตกทีลอซูพี่น้องเอ้ย มันหมุนคักถนนน่ะบ่รู้ว่าเขาเจ้า ซ่อมบำรุงไป นะครับทางพู้นเป็นไร่กว่านี้
อ่ะ
ฮะ
สนอันนี้คือหลายอยู่
ไส จะบัดใส่มา ทางก็เริ่ม สูงก็เริ่มชันนะครับเพราะมันสูงชัน ชันลาดชันลาดชันขึ้นไปเรื่อยๆพี่น้องทางนี้ ลาดชันขึ้นไปเรื่อยๆต้นสน เจี๊ยะก็เริ่ม หลายขึ้นเรื่อยๆนะครับ หลายขึ้น อากาศก็ยังคงที่อยู่นะครับอยู่ในรถเนี่ยวัดได้สิบสององศาเก่าอยู่บ่หนาวว่ะ
โอ้ ว่าหนาวจังได๋
สิบสององศาอยู่
สนอันนี้เราบ่ที่ที่ไฟลุกดีๆ
แม่นเนี่ยสนน้ำมันสนเจี๊ยะสนสามใบ เกิดที่ๆกันเนี่ยไฟไหม้ป่าแล้วมึงเอ้ย
ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวที่หนึ่ง เดินพูดตรงไป มาใกล้ไกลจะปรับปรุงใหม่
ทางก็เริ่มลาดชันขึ้นเรื่อยๆพี่น้อง เนาะ ลาดชันขึ้นไปตาม ไหล่เขานะครับไหล่เขา ทางก็หลุมก็หลายอยู่ดอก รถแล่นหลายก็ธรรมดานะครับหลุมก็สิหลายนั่นล่ะ อุทยานแถวภาคอีสานเราส่วนมากสิบ่ค่อยมีหมู่บ้านอยู่เทิงอุทยานนะครับ อุทยานคืออุทยานเลยเป็นอุทยานปิดนะครับส่วนมากเนี่ย สิบ่ได้ว่าแล่นขึ้นเทิงอุทยานแล้วสิเลี้ยวซ้ายไปหมู่บ้านนั้นหมู่บ้านนี้บ่มีคือทางภาคเหนือนะครับ ภาคเหนือเขาเจ้านี่ขึ้นไปนี่จักอิหยังเป็นอิหยังแล้วโอ้นี่ที่หม้องตะเวนขึ้น
จุดชม วิว แม่โจ้
เปลี่ยนแบ่งแบ่งแบ่งกันแล่นคนละเครื่องเด้ออ้าวเอ้ย จั่งใดก็ได้ นะครับ บ่แม่นแล่นผู้เดียว
ฟันใหม่ปอกปอก เอาร้อน
ก็ ลาดชันขึ้นเรื่อยๆพี่น้อง
พอดี
บ่ถือว่า ชันมากมายนะครับเรื่อยๆเรื่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆ อ่าอุณหภูมิขึ้นมาฮอดช่วงนี้ก็เหลือสิบองศาพี่น้อง อยู่ในรถเนี่ยว่าสิบองศา นะครับขึ้นสู่ยอดดอยนะครับบ่รู้ว่าสิเท่าใดนะครับ เดี๋ยวนี้เหลือสิบองศาแล้ว
จักกิโลมาเขาคือบ่บอก
โอ้ยหลายกิโล สี่ห้ากิโลพุ่นน่ะ เอ่อที่ทำการเขาเขามาหั้นว่าสี่กิโลจากที่ทำการขึ้นไปสู่ยอดดอย <laughs> หลายเด้ สี่ห้ากิโลแล้วนั่นน่ะ เอ้า ทางก็ส่ำนี้บ่เป็นหยังนะครับบ่ไกล หลุมเป็นบ่อแหน่นิดหน่อยนะครับ เบิดหน้าหนาวเข้าสู่หน้าร้อนคนบ่ค่อยเที่ยวเขาเจ้าสิซ่อมดอกเด้อเบิ่งนี่ทางเนี่ย ในงบประมาณล่ะ
อืม
ก็ถือว่าเป็นการเก็บค่าบริการที่บ่แพงนะครับบ่ได้เก็บฮอดค่ารถนะครับบางหม้องนี่เก็บค่ารถเด้ รถสามสิบบาทคนสี่สิบบาท เป็นเจ็ดสิบบาท อันนี้เก็บแต่คนนะครับ
บางหม่องบางว่าเป็นหกสิบ
หลายหม้องก็บ่รู้ว่า เขาออกระเบียบใหม่บ่บ่รู้นะครับเพราะว่าบ่ได้เข้า โดนแล้วเนาะ บ่ได้เข้าแต่หลังปีใหม่มาเนี่ย เพิ่งมาหา อุทยานแรกนะครับอุทยานแห่งชาติภูเรือ นะครับก็เลยบ่รู้ว่าระเบียบอุทยานเขาเป็นจั่งใด เพราะที่ผ่านมานี่ต้องรถรถสามสิบบาทคนสี่สิบบาทเด็กยี่สิบบาทว่าไป หลายก็รถ เขาเจ้าลงไปก็กินข้าวอาบน้ำเช็คเอาท์ออกพอดีเที่ยงนะ เนี่ยเดี๋ยวขึ้นมาแต่เช้า
ลมนี่แหล้วมันเลยหนาวพุ่นน่ะมันลม
สูงอยู่เด้อบ่นอบ่สูงเด้อนี่พี่น้อง ภูเรือนี่สูง สูงแต่บ่สูงชันนะครับสูงบ่สูงชันทางรถเขาตัดได้นะครับ เขาตัดได้ก็ตัดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆบ่ แล้วมาเป็นภูเขาที่ที่บ่สูงชันคือทาง ทางอื่นนะครับทางภาคเหนือ เนี่ยมันตัดลาดขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ไต่ขึ้นไปว่านอบ่สูงเด้อนั่นน่ะหมอกเต็มเลยข้างล่างนั่น เนี่ยผาอิหยังนี่ จุดชมวิว
ชมวิว
หินหยังก่อน
หินเต่าหินเต่า
หินเต่านี่ก็หมอกเต็มอยู่พุ่น
เต่า
ขวามือเรา
เต่าหินเต่า ที่พักริมทาง โอ้นี่ไงหินเต่า
เก้าองศา
ได้นะ
ปีนั้นอยู่แถว ขอนแก่นแปดองศาเจ็ดองศาก็โอ้ย
สุดยอดเลยตัวนี้ คุณน่ะ
แต่หม้องนี้หม้องนี้มันสุดมีหม้องหนึ่งที่ขึ้นสูงสุดที่
ไม่ใช่พูดถึงว่าเขาเลี้ยวบางสองข้างได้ไหม
อืม
อยู่ทางสันภูนะ
ครับตรงไปตรงไป
ไปทางไหนล่ะ หมอกไหล ที่จอดรถ อ่าถึงแล้วนี่ ถึงแล้วนี่
โอ้โห
คนปู
พี่น้องเอ้ยรถอยู่ทางนี้จนสิบ่มีหม้องจอดเด้อเบิ่งเอา
เอ้าทำไมอันนี้บ่เห็น ห้องน้ำอยู่เออใช่ห้องน้ำอยู่ใกล้เนี่ย
โอ้ยห้องน้ำเก่านั่นล่ะ
ไม่ไม่ตอนนั้นเขาบ่เห็นรถลงมาจอดที่เด้ เขาจอดไกลๆเขาย่างมาสักภูของมา ห้องน้ำเก่าแต่ว่าเขาเห็นลงมาจอดรถที่
ปลาถ่ายเขาของพัง เอา คือกันเลยนี่ก็ได้จักมันหยังพังลงไปคือกัน เอาไปแล่นเลาะซุ่มลานจอดรถก่อนพี่น้องว่ามันหลายส่ำใดรถลาว่าสอบ ครับ เนี่ย ถือว่าหลายนะครับหลายมากๆเลยนะ แบบนี้ละทางรถตู้เฮา
แล้วก็ อาการหนาว
อุณหภูมิเก้าองศา
ป๊า ดคนอีหยังมาหลายคักแต่พี่น้องเบิ่งเอานะครับ
เบิ่งคน กินข้าวต้มกัน
หลายคักหลายแน่ปานตลาดนัดนะครับปานตลาดนัด
นะครับ ท้องอุ่น ส่วนต่างๆของร่างกายก็น่าสิอุ่นไปนำนะครับแต่ตอนนี้มือรู้สึกว่า
หนาวปานใดเขาเจ้าก็มานะครับอุณหภูมิตอนนี้คือ ห้าถึงหกองศานะครับห้าถึงหกองศากินข้าวต้มแล้วก็ร่างกายก็รู้สึกว่าอบอุ่นอยู่ดอกนะครับแต่มื้อนี่
คือปวดไปแล้วนะครับ ลม มันลมมันเลยปวด
มันบ่ได้กินน้ำนะครับ หนาวเย็นนะครับ ถ้าสิมาเตรียมร่างกายให้พร้อมเตรียมของให้พร้อมนะครับถุงตีนถุงมือเสื้อกันหนาว
คนหลายครับพี่น้องคนหลาย
ให้เตรียมมาให้พร้อมนะครับช่วงนี้มันหนาวมันเย็นดีๆนะครับมันลมนะครับ
หาหม้องจอดรถ ก็ยากนะครับขนาดลงไปตั้งหลายแล้วเด้นี่
ถ้ามาซื้อข้างบนเนี่ยก็มีขายอยู่แต่ราคาอาจสิแตกต่างนะครับสิ่งที่ขายดีที่สุดก็คือ ข้าวต้มพวกโจ๊กพวกข้าวต้มนะครับของร้อนๆก๋วยเตี๋ยวนี่ขายดี นะครับขายดีมากๆเลยนะครับ ยืนเรียงแถวถ่ายกินเอานะครับ เพราะทุกคนเนี่ยกินหยังบ่ได้แหละพวกไอศกรีมบ่ต้องเอามาขาย นะครับ ร่างกายเราต้องการความอบอุ่นนะครับตอนนี้
ไปหาถุงมือก่อน
กินข้าวต้มนะครับอุณหภูมิยอดดอยได้ยินข่าวว่าศูนย์องศานะครับบ่ขึ้นไปนะครับบ่ขึ้นไป
หาถุงมือหาถุงมือ
นี่คือลานจอดรถนะครับลานจอดรถ ถ้าที่ขึ้นไปก็คือต้องนั่งรถสองแถวต่อนะครับ ได้ยินข่าวว่ามันหนาวก็เลยบ่ไปนะครับศูนย์องศานะครับเอาแค่นี้ก็พอนะครับ
อุณหภูมิตอนนี้หกองศาเด้อพี่น้องเอ้ยหนาวคักเด้อ กิน ข้าวต้มก็ กินบ่ทันนะครับมันเย็นก่อน นะครับ หกองศาครับหกองศา นะ หกองศาห้าองศานะครับช่วงในลมแห้งลงมาหา ลมคอยขึ้นไปหก โอ้ย มือ แดงหมดแล้ว เอา คือภูเรือนะครับภูเรือ